ผมอธิบายมาจะเป็น 10 ปีแล้วนะครับสำหรับตัว JUKI นะว่า JUKI เนี่ยเป็นแบรนด์จีนเหรอถูกจีนซื้อไปแล้วเหรอหรือว่าไปเป็นของก๊อปปี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับดานะตอบเรื่องตัวก๊อปปี้ก่อนแล้วกันนะครับว่าที่ร้านไม่มีนโยบายนะครับแล้วก็ไม่เคยคิดที่จะขาย จักรที่เป็น JUKI ก๊อปปี้นะครับเพราะว่าเราสั่งซื้อผ่านตัวแทนโดยตรงกับทาง JUKI นะฉะนั้นลูกค้าหายห่วงได้นะครับนี่มาเรื่องของตัวแบรนด์ JUKI กันดีกว่า JUKI เนี่ยตอนนี้ก็มีฐานผลิตอยู่ 3 ที่นะครับก็คือมีที่ญี่ปุ่น Japan นะครับมี in Japan มีที่ประเทศจีนนะครับมี in China นะก็มีที่ประเทศเวียดนามจะมีโรงงานอยู่ด้วยกัน 3 ที่นะครับถ้าเป็นพวกจักร standard ทั่วไปจะผลิตที่จีนกับเวียดนามส่วนจักรพิเศษจะผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับเหตุผลด้านใดก็คือเหตุผลด้านค่าแรงนะครับแล้วก็ตัวการจัดส่งเรื่องพวก วัตถุดิบแต่โรงงานที่จีนกับเวียดนามก็คือโรงงานของ JUKI มาตรฐานเดียวกันมาตรฐาน JUKI นะครับตัวป้ายนะครับเขาจะบอกชัดเจนเลยนะครับว่า ตัวนี้นะครับผลิตที่ไหนนะครับนี่ Make in China ตัวนี้ก็เป็น DDL 904 นะ แล้วก็ มาดูนะครับตัวท็อปสุดนะตัวแพงสุดของ JUKI ที่เป็นตัว DDL 9004 นะ 9004 นี้ป้ายเขาจะอยู่ด้านหลังนะตัวนี้ก็ผลิตที่จีน Make in China ตัว 7000A ดูนะครับจะได้เห็น โอเคตัวนี้เห็นไหมฮะตัวนี้ผลิต Make in เวียดนามนะคือลูกค้าจะถามว่าแล้วทำไมมันไม่เป็นไม่จีนก็ไม่จีนเวียดนามก็คือแล้วแต่ทาง JUKI ว่า JUKI เนี่ยจะนำเข้าจำหน่ายที่ประเทศไทยเนี่ยจะเป็นรถของประเทศอะไรถ้าผมให้ลูกค้านึกเห็นภาพง่ายๆนะครับโรงงานมิตซูบิชิที่อยู่ระยอง มาตั้งฐานผลิตที่เราแต่ก็เป็น Make in Thailand นะครับก็ยังเป็นแบรนด์มิตซูบิชิอยู่ดีนะครับคือง่ายๆครับมันมีปัจจัยแค่เรื่องตัวเรื่องค่าใช้จ่ายค่าแรงในการผลิตก็เลยต้องย้ายนะผมเคยสอบถามทาง JUKI คือ JUKI เขาแจ้งมาว่าถ้าสมมติว่านี้นะเป็น Make in Japan ราคาจะเท่าหนึ่งเลยโดดไปเท่าหนึ่งเพราะว่าค่าแรงที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่าแรงเขาสูงเรื่องค่าแรงเรื่องวัตถุดิบที่จะต้องนำเข้าจากต่างประเทศอีกอะไรพวกนี้นะครับมันจะมีปัจจัยเรื่องพวกนี้เข้ามาแล้วก็หลายๆท่านก็คงพอที่จะเข้าใจนะครับผมตัวจักรแต่ละตัวนะครับเขาจะมีหมายเลขมีรหัสนะครับเราสามารถที่จะเอาเข้าไปตรวจสอบได้เลยนะครับว่าเป็นของ Copy หรือของลอกเลียนแบบฉะนั้นแบรนด์ JUKI นะครับก็ ให้ลูกค้าเลือกซื้อกับตัวแทนที่ ลูกค้ามั่นใจและลูกค้าไว้ใจนะครับถ้าไม่งั้นเดี๋ยวได้ของไม่ใช่ของแท้มามันเราเห็นในท้องตลาดแล้วก็คือ ราคามันแทบจะมาใกล้เคียงกับของแท้นะครับ แต่ยังไงมันจะใกล้เคียงไม่ใกล้เคียงถ้าเราซื้อของ ก๊อปปี้ก็คือของก๊อปปี้นะครับประมาณนี้นะครับนะเล่าสู่กันฟังขอบคุณครับ